ผมได้เดินทางมาแล้วทั่วประเทศนะครับ และก็เห็นธรรมชาติที่สวยงามมาแล้วมากมายเลยทีเดียว วันนี้ครับ ผมจะได้ไปสถานที่สถานที่หนึ่ง ซึ่งทุกคนอาจคุ้นชื่อกันอยู่แล้ว บางปูครับ ทันทีที่ผมมาถึง ผมก็ได้พบกับรอยยิ้มเป็นสิ่งแรก ก่อนที่ผมจะเข้าไปถึงจุดหมายนะครับ ผมก็เห็นบางอย่างเป็นควันฉุยๆขึ้นมา ผมก็ไม่รีรอที่จะเข้าไปดูเลยแหละครับ แล้วก็รู้ว่านั่นมันเป็นขนมประจำท้องถิ่น ขนมมาดูกาโต ซึ่งทำจากมะพร้าวนั่นเอง เพียงคำแรกนะครับ ผมก็รู้สึกถึงความนุ่มและความหวานมันช่างไม่ต่างอะไรกับรอยยิ้มของเด็กๆที่นี่เลย ระหว่างทางเข้าน้องๆได้มาต้อนรับผม
ชุมชนท่องเที่ยวบางปูยินดีต้อนรับทุกคนครับ เรามีอุโมงค์โกงกางที่สวยงามธรรมชาติและระบบนิเวศป่าชายเลนนี่คือชุมชนท่องเที่ยวบางปู เรายินดีต้อนรับทุกคนครับ
ที่นี่คือบ้านบางปู แต่ไม่ใช่บางปูที่หลายๆคนคุ้นเคยหรอกนะครับ เพราะว่าที่นี่อยู่ที่อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีนั่นเอง ทันทีที่ผมได้ก้าวลงเรือ หัวใจผมก็อดที่จะเต้นรัวไม่ได้ เพราะอะไรนั่นแหละครับ เพราะว่าที่ที่ผมจะไป เขาว่ากันว่าเป็นที่ที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยนี่สิ ระหว่างทางที่ผมจะไปถึงจุดหมายนะครับ ผมก็ได้กลิ่นอายของธรรมชาติที่ยังสมบูรณ์อยู่และรอยยิ้มของผู้คนนี้ก็ตามผมมาด้วยทุกที่จริงๆครับ เรือได้นำผมมาตามเส้นทางนะครับ ยิ่งทำให้หัวใจผมเต้นรัวมากขึ้น สิ่งที่ผมเห็นคือความสมบูรณ์ของป่าโกงกาง และแล้วก็มาถึงที่ที่ผมรอคอย นั่นก็คืออุโมงค์ป่าโกงกาง ที่นี่สินะ ที่เขาว่าเป็นป่าโกงกางที่ใหญ่และสวยที่สุดในประเทศไทยผมไม่มีคำอธิบายใดๆต่อความสวยงามที่ผมได้เห็น เพราะผมทำได้แค่เพียงทึ่งเท่านั้น และทันทีที่ผมกลับขึ้นมาบนฝั่ง น้องๆบอกว่ามีอีกที่ที่หนึ่งนะครับที่จะพาผมไปผมก็ไม่รีรอหรอกครับที่จะตอบตกลงในทันที ทันทีที่ผมมาถึงหาดตะโละกะโปหัวใจของผมก็ย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง หาดทรายที่นี่ยังบริสุทธิ์และสดใส เหมือนน้องๆที่อยู่รอบๆตัวผมตอนนี้ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของน้องๆมันช่างเป็นความสวยงามที่อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ ได้แต่เพียงนั่งมองและยิ้มอย่างมีความสุขครับ สำหรับผม ที่นี่ไม่ใช่มีแต่เพียงธรรมชาติเท่านั้นที่สวยงาม แต่ยังมีรอยยิ้มของผู้คนที่สวยงามไม่แพ้กัน และมันจะอยู่ในความทรงจำของผม ตลอดไปครับ